เฮ้ยอะไรของแกว่าแกเดินมาชนฉันยังจะมาว่าฉันอย่างนั้นอีกเหรอเจ้าเปียกแกตัวเล็กกว่าฉันต้องเยอะนี่เดี๋ยวตบหน้าแม่งเลย แกทำอะไรเจ้าเปียกหมัดแกยังต่อยไม่เป็นเลยนี่แน่โดนฉันเลยเป็นไงนี่แน่เป็นไงล่ะ
เจ้าหนู Boyfriend อย่างนั้นเหรอ มันโดนรังแกมาตลอดเลยนะในเกมเนี่ย ฉันจะจัดการกับแกยังไงดีนะ อ๋อฉันคิดออกแล้ว เจ้าจะได้ไม่ต้องโดนรังแกอีกฉันคิดว่า เจ้าจะต้องไปอีกโลกนึงแล้วแหละโลกที่เจ้านั้นมีพลัง
Boyfriend น้อยใจ Boyfriend โดนตีตลอดเลยพระเจ้าข่อยไม่เคยเข้าข้าง Boyfriend เลยอันนี้คืออะไร
นี่ข้าเองข้าคือเทพเจ้าคอย
อะไรจะมาทำร้ายฉันอีกคนอย่างนั้นเหรอ
เปล่าไอ้หนูฉันจะมาให้ข้อเสนอเจ้านะเนื่องจากเจ้านั้นโดนทำร้ายมานักต่อนักแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เจ้าโดนทำร้ายโดยไม่ยุติธรรม
ใช่แล้ว Boyfriend ทำร้ายโดยทำร้ายไปดูที่ทำเลย
ก็นั่นแหละข้อเสนอของฉันมีอยู่ว่าถ้าเจ้าไปแตะไอ้หมึกดำที่อยู่ด้านหน้าของตัวเจ้า เจ้าจะได้เป็นอิสรภาพและไปในอีกโลกหนึ่งที่เจ้ายังไม่รู้จักแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าโลกที่เจ้าจะไปมันก็โหดร้ายไม่เบา
อ้าวน้ำไม่เผาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแต่ถ้าเจ้าพร้อมเสี่ยงเจ้าก็จะไม่โดนรังแกอีกต่อไปและทิ้งโลกเน่าๆใบนี้ที่เจ้าโดนรังแกซะและไปอยู่โลกอื่น
น่าสนใจนะ โอเค Boyfriend จะทำ
โอเคดีมากเจ้าหนูข้าเป็นแค่พระเจ้าข้าคอยจัดสรรให้ทุกคนนั้นอยู่โลกอย่างสมดุลไม่โดนรังแก
ฮะโอเคได้เลย Boyfriend จะเดินเข้าไปแล้วนะพระเจ้าคอยโอ้
เอากูยังไม่ได้ตั้งสวิตช์ให้มึงไปโลก GTA เลยไม่นะมึงไปโลกไหนวะเนี่ย
ช่วยด้วย Boyfriend Boyfriend อยู่ไหนเนี่ยที่นี่มันที่ไหนกัน ที่นี่มันที่ไหนที่นี่มันที่ไหน อ๋อที่นี่มันคือที่ไหนกันเนี่ย นี่เหรอโลกที่พระเจ้าคอยอยากให้เรามาอยู่ อ๋อมีพี่ช้างด้วย อ๋อพี่ช้าง
หวัดดีฉันชื่อก้านกล้วยแต่เป็นสีแดงนะ
ว้าวโลกใบนี้โคตรเจ๋งเลย
เจ้า Boyfriend นี่ข้าพระเจ้าขอเองนะ ข้าได้ส่งเจ้ามาผิดโลกนะโทษที
ฮะอะไรนะส่งมาผิดโลกอย่างนั้นเหรอ
แต่ที่นี่มันก็ไม่เลวนะมีต้องหลายเมืองมีต้องหลายแมปแล้วดูท้องฟ้าสิมันสวยขนาดไหน ฉันว่ามันก็เหมาะกับเจ้าอยู่นะ
แล้วทำไมพระเจ้าข่อยไม่ไปส่งฉันไปโลก GTA ไปเลยล่ะ แล้วเป็นอย่างนี้น้อง Boyfriend จะโดนตีไหมเนี่ย
ใช่เจ้าก็อาจจะโดนรังแกได้ แต่ไม่ต้องห่วงที่นี่เขามีการประดิษฐ์อาวุธ และทุกๆคนที่โดนสร้างมาจะได้อาวุธทุกคน หรืออาจจะมีพลังก็ได้ แต่ถ้าเจ้าอยากจะไปโลก GTA ณตอนนี้เลยคงไปไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่า มันต้องใช้เวลานานถึง 400 ปี ต้องรอให้ โลกตรงกับดวงจันทร์และดวงจันทร์ตรงกับพระอาทิตย์จอดเรียงกัน3เบอร์เลย พอครบ 400 ปีแล้วเดี๋ยวข้าจะบอกเจ้าเองว่าวิธีไปอีกโลกหนึ่งไปยังไง แต่ตอนนี้เจ้าไปแต่งตัวเพื่อป้องกันตัวเองซะก่อนเถอะ ในโลกแถบมันอันตรายอยู่
ก็ได้ งั้นพา Boyfriend ไปแต่งตัวที
สวัสดีครับในช่วงนี้พวกเราก็กับบริเกมทำสวัสดีเกมต่อเดี๋ยวผมชอบ
เรียกนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างอาวุธให้บักน้อง Boyfriend กันนะครับนะซึ่งมันหลงผิดมาผิดโลกนะครับนะที่จริงมันมาจากโลก People Playground นะครับนะและตอนนี้น้อง Boyfriend เรานะครับนะก็ได้มายังโลก TABS นะครับซึ่งเป็นความผิดพลาดของเทพเจ้าข่อยนะครับที่ส่งมันมานะฮะที่จริงมันต้องไปโลก GTA นะครับแต่ตอนนี้นะครับหน้าที่ของผมนะครับผมต้องแต่งอาวุธให้น้อง Boyfriend นะครับนะทำตามคำบัญชาของเทพเจ้าข่อยเอาละเรามาดูกันนะครับว่าจะแต่งอะไรให้น้อง Boyfriend กันนะครับ อ่ะเอาละมาดูที่เสื้อกันก่อนนะครับนะเสื้อของ Boyfriend เดี๋ยวผมคิดว่าอันนี้แหละเหมาะเจาะที่สุดแล้วนะครับนะผมว่า Boyfriend แต่งอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับมาเหมือนอยู่ในโลก TABS มันจะกลายเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนะนี่นะครับนะผมว่าก็เข้าท่าแล้วส่วนต่อมาด้านอาวุธนะครับซึ่งอาวุธของ วู้ ว้าวนะครับนะโอ้โห Boyfriend skill ติดตัวนะครับนะคือโอ้โหเป็นร้องเพลงซะส่วนใหญ่ดูดิดูดิเช้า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 หมดเลยนะครับนะคือแบบส่วนใหญ่เป็นแบบเช้าหมดเลยอะคือแบบมึงจะเอาตะโกนเยอะไปไหนนะครับสงสัยเสียงร้องเยอะนะครับนะการพูดและร้องเพลงนะครับที่ Boyfriend ถนัดที่สุดนะครับถือว่า Boyfriend มันโดนตืบอยู่ตลอดเลยในเกม People Playground นะครับนะซึ่งคราวนี้ ไหนลองให้ Boyfriend เล่นดูดีนะครับแล้วที่มันจะหัวขนาดไหนนะครับนะได้เลยนี่แต่ฉันโชว์ความสามารถโอ้โหนะครับ Boyfriend ตะกี้ร้องเพลงออกมาได้แบบโอ้โหนะครับพูดออกมาทีเดียวนี่เป็นไงล่ะปิวโอ้โหโอ้โห Boyfriend แม่งอันตรายอยู่นะเนี่ยนะครับนะอ่ะนี่ นี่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 นะครับนะโอ้โหผมว่ายังไง Boyfriend ก็ยังโดนตืบอยู่ดีว่ะนะครับนะถ้าจะพ่นแต่ร้องเพลงนะครับความสามารถของ Boyfriend ผมคิดว่ามาโลกนี้มันต้องแข็งแกร่ง มันต้องแข็งแกร่งกว่านี้นะครับนะไม่งั้นมันจะโดนพวกใจเกเรลุมตีนะครับนะมันจะโดนพวก คนชั่วร้ายรังแกเอานะครับถ้ามันไม่เก่งผมว่าต้องไปปรับให้มันโหดขึ้นกว่านี้แล้วแหละ เอาล่ะนะเดี๋ยวผมจะเอาความสามารถพิเศษให้มันโหดกว่านี้นะครับนะโดยการที่เราจะเอาเป็นนี่ละการร้องเพลงออกมาเป็นไฟนะครับนี้จะได้แบบว่าเสียงร้องแบบว้าเสียงร้องไฟไงรู้จักปะไหนเราลองมาดูกันนะครับโอ้โหมีแค่โรมนะครับนะเอาละมาเพชรนี่โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยพี่คอย นี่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 โอ้โหโอ้โหนะครับจ้องนี่ร้องเพลงเก่งเก่งมากเลยนะครับนะพี่ปั๊บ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 นี่โอ้โหปิวนะครับนะ ได้อยู่นะครับนะโอ้โหดูดิคนทีแม่งปิวนะครับแล้วต่อมาผมคิดว่า Boyfriend นี่เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ผมก็ต้องทำให้มันโหดขึ้นระดับหนึ่งนะครับไม่เอาโหดมากจนเกินไปนะครับให้มันเวอร์วังนะครับนะที่จริง Boyfriend น่าจะไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่ใช่ไหมผมไม่มั่นใจว่ะนะครับปัดป้องได้เอา ระดับหนึ่งแล้วจากนั้นนี่ผมคิดว่านะ Boyfriend ควรจะมีพลังนี้ว่ะพลัง แยกร่างว่ะถึงแม้ในเกมจะแยกร่างไม่ได้นะแต่ประเด็นก็คือผมอยากให้พลังเสียงของมันใช้ได้เยอะกว่าเดิมนะครับเพราะว่าถ้าสมมติถึงแม้คุณเอาพลังเสียงเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับมันก็จะใช้ได้แค่1/4 2/4ฉะนั้นนะครับเอามาเป็น100อันก็ใช้ได้แค่50สมมุตินะเพราะฉะนั้นเอาเยอะไปก็ไม่มีค่าฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัว Copy ออกมาช่วยใช้ skill นะครับนั่นก็คือนี่ไง self copy self copy นะครับนะนี่เอามาสัก4อันดูซิจะเกิดผลอะไรขึ้นนะครับนะโอ้โหนี่เจอลมไปดินะครับเนี่ยนี่โอ้โหดูพลังไฟโอ้โหกระดูกปิวเลยเว้ยเฮ้ยนะครับมาแยกร่างเร็วแยกร่างแยกร่างอันนี้มันยังไม่มีอาวุธตีนะมันเลยไม่ได้ใช้นี่นี่เป็นไงล่ะเจอเป็นไงล่ะ อ้าวยังไงยังไงตัวแยกร่างมันก็ไม่ปล่อย พลังปากหรอวะนะครับ นี่เห็นไหมนะครับถ้าให้มันร้องอย่างเดียวก็น่าจะสู้ไม่ได้นะครับนะดูจากท่าทางละนี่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 โอ้โหรม2เท่า3เท่า4เท่า ว้าว Boyfriend โคตรเจ๋งนะครับนะ เอาดีนะครับนะถ้ากูแยกร่างออกมาได้เยอะกูก็จะฆ่ามันได้นะครับนะโอ้โหดูดิดูดินี่นี่ double คูณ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  <laughs> ไอ้นี่บอกโอ้เหม็นปากเว้ย อ่ะเอาละครับต่อมาอาวุธนะครับอาวุธ Boyfriend นี่ที่จริง Boyfriend ถือไม้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผม ถือไม้เหรอมันมีไม้ไหมว่าในเกมนี้เอาถือกีตาร์แทนได้ไหม <laughs> ก็ไม่ได้ดิปะโถอะไรที่ดูเหมือนไม้ที่สุดอะท่านผู้ชมมีไหมในเกมเนี้ยมีไหมแบบนี่ปะขวดเหล้าแม่งเลยไม่ใช่ละเอาละท่านผู้ชมผมได้ไม้ละนี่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 มันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับไม้แต่มันก็ดูไม่เหมือนไม้ว่ะเอาละซึ่งผมจะแต่งให้มันเป็น สีดำให้หมดนะครับนะแต่ก็เอาอย่างนี้แหละนะครับให้มันถืออาวุธบ้างนะครับมันจะได้แยกร่างได้ง่ายขึ้นอ่ะเอาละนะครับนอกจากนี้ผมแต่งเสร็จนะครับผมจะให้มืออีกข้างหนึ่งมีพลังของปอบผีฟ้านะครับแล้วก็ให้มันปล่อยเป็นพลังแห่งความรักนั่นก็คือธนูแห่งกามเทพซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ความรักความรักความรักโอ้โหแยกร่างมาปล่อยความรักนี่ความรักความรักความรักโอ้โหโอ้โหเยอะเกินไปแล้วเอ้ยเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยนะครับโอ้โหเอาดิเอาดินะครับโอ้ Boyfriend แม่งโกงแซดผมว่านะเดี๋ยวถ้าเล่นจริงเดี๋ยวผมว่าเครื่องผมแหลกแน่นอนเลยนะครับเอาแยกร่างออกมาน้อยกว่านี้ดีกว่านะครับนะเอาสัก2ตัว นี่ความรักฉันให้ความรักเจ้าฉันให้ความรักความรักโอ้โหขนาดแค่2ตัวยังไม่พอนะครับนะดูดิโอ้โหอ่ะผมว่าเอาแยกร่างออกมาเป็นแค่1แล้วกันนะครับนะอ่ะแล้วต่อมานะครับ Boyfriend โอ้โห มาจากพีโพเพคราวพวกพีโพเพกาวทุกตัวมันอึดหมดเลยเดี๋ยววันเนี้ยเลือดมันโอ้โหโคตรเยอะเลยนะเนี่ยนะครับนะทำไมมันมาจากโรคนั้นแล้วทำไมมันโดนปรับมาเยอะจังเลยวะเอาเลือด Boyfriend ให้เท่าไหร่ดี Boyfriend เนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาใช่ไหมเอาประมาณสัก10,000แล้วกันนะครับจับตัวง่ายอยู่นะครับนะส่วนความสูงนี่ประมาณอ่ะ1ไปเลยนะครับนะตัวเล็กมากนะครับ Boyfriend ตัวเตี้ยสุดๆน้ำหนัก48นะครับนะ movement การเคลื่อนที่เอาให้มัน1เลยนะกันหรือพูดง่ายๆก็คืออยู่กับที่เลยก็ว่าได้นะครับนะ <laughs> ในเกมแม่งไม่เคยเห็นแม่งเดินเลย
เอาละครับชุดแรก Boyfriend ที่ Boyfriend จะต้องมาเจอนั่นก็คือ นี่โอ้โหเรากองทัพสู้กับพี่มิโนทอร์นะครับดูตามันดิโอ้โหนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับว่าพี่ Boyfriend จะสู้ได้หรือเปล่า Boyfriend บอก
จะจับได้อยู่แล้ว
ฮึบมาแล้วครับอุ้ย Boyfriend แม่ง warp ได้ด้วยนะครับนี่
นี่พลังร้องเพลงของฉัน
โอ้มันร้องเพลงได้ด้วยโอ้ ปิวเลยเว้ยเฮ้ยนะครับ
นี่แค่เสียงร้องกระซิบของฉันนั่นเนี่ยนี่เอาละนะครับนะ Boyfriend ยังไงนะครับจังหวะนี้โอ้โหให้ความรัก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 
ผมขอพากย์เสียงปกติดีกว่านะครับนะไอ้ Boyfriend เนี่ยนะครับนะไม่งั้นมันจะทำให้เสียงคอผมแหบพอดีนะครับเดี๋ยวในบ้านเขาคิดว่าผมเป็นโควิดนะครับบ่นแสบคออยู่นะครับเสียง Boyfriend แม่งร้องยากนะครับนะเสียงมันเล็กนะครับนี่โอ้โห Boyfriend บอก
ให้ความรักให้ความรักให้ความรักนี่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 โอ้โห
เครื่องกูแดกเลยดูดิ ไอ้พวก Boyfriend มันโรคจิตชิบหายเลยมันให้ความรักแต่กูไม่อยากได้ความรักจากมันแต่มันจะให้กูทำไมวะเนี่ย เอาละครับต่อมาเรากองทัพจากเลกาซี่ก็ได้โอ้โหมาเจอกับ Boyfriend Boyfriend บอก
แฮ่เสียงเพลงคือความรักความรักก็คือเสียงเพลงนี่ฉันจะให้ทั้งความรักแล้วก็เสียงเพลงของฉัน
โอ้ มันกอกหูผมครับหัวหน้าปิว กอกข้างหูนะครับ Boyfriend เอาดิมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนี่อ่ะ Boyfriend ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยตัวจริงมันอยู่นี่เฮ้ยมึงโดนตัวปลอมมันหลอกแล้วนะครับนะเอาแต่เว้ยเนี่ยโอ้โหตัวจริงมันอยู่ไหนวะเฮ้ยตัวจริงมันอยู่นั่นตัวจริงมันอยู่นั่นไปจัดมันสินะครับนะ Boyfriend บอก
แฮ่แฮ่อะไรวะนี่
เอาครับ Boyfriend บอกโอ้ขอบคุณที่ดึงสติ
ฉันมาได้เฮ้ยตะกี้กูนอนติดบั๊กเฉยๆ
นะครับขอบคุณที่รถถังมันยิงนะครับโอ้ Boyfriend นะครับยิงความรัก
ยิงความรัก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 
รถถังบอกโอ้ความรักเตี่ยมนี่โอ้ยทอแม่งขี่รถถังโคตรเท่เลยว่ะทอบอกเฮ้ยโดน
โอ้ยทอโดนความรักไปนะครับนะเอาตุ๋ยกันเองแล้วนะครับโอ้โหเละเละ
นะครับตอนนี้ Boyfriend แม่งแยกร่างออกมาแล้วนะครับโอ้โหเละเละนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนะครับคือ Boyfriend มันสามารถใช้พลังเสียงได้อย่าง ทั่วทุกมุม map นะครับนะ <laughs> นะครับเละเละเอาดิเอาดิโอ้ยเยอะเกินไปแล้ว Boyfriend นะครับนะนี่ผมแค่ก๊อปมาแค่ตัวเดียวนะครับเอาแยกร่างมาแค่ชุดเดียวนะครับนะถ้าเอาประมาณ4ชุดจะเป็นยังไงวะเนี่ยนะครับเครื่องผมคงระเบิดแต่ตุ้มนะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอกับ กูอยากไปที่ภาคเลย Boyfriend บอก
ได้เลยดิขี่หลังคอดิเสียงเพลงก็คือ ความรักความรักก็คือเสียงเพลงช้างทุกตัวจงตุ๋ยกัน
นะครับนะโอ้ช้างบอกโอ้โหฉันคิดถึงเธอจังเลยที่รักอะไรมึงจะทำอะไรเนี่ยมึงจะเอาตูดกูเหรอมึงมากับกูไม่ใช่เหรอเมียมึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่เลยอ้าวฮ่าวันนี้กูเป็นผัวมึงแล้วเหรอเนี่ย
เอาเรียบร้อยนะครับนะตายนะครับ Boyfriend จัดการแป๊บเดียวเองนะครับนะเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตะกี้ผมลืมปรับอะไรสักอย่างนะครับนะมันมาจากโลก People Playground ใช่ไหมผมลืมปรับนั่นไงกูว่าแล้วทำไมมันถึง ไม่เห็นความรักจากการปล่อยของ Boyfriend เลยนะครับก็คือยิงไปปุ๊บตายปั๊บเลยเพราะว่าผม มีคนไปปรับ damage มันว่ะนะครับนะตั้งแต่มาจากPeople Playground นะครับนะเราต้องปรับให้มันอยู่ประมาณสัก50แล้วกันไม่ประมาณสัก250นะครับนี่ไม่เยอะมากจนเกินไป Boyfriend มันไม่ควรจะเก่งเกินนะครับนะ มันเป็นแค่ตัวละครร้องเพลงได้ เอาละครับต่อมา Boyfriend จะต้องมาเจอกับไททันเอเรนนะครับซึ่งไททันเอเรนโอ้โหมีหน่วยอารักขายืนอยู่ด้านหลังเลยเอเรนบอกโอ้บัดขวาของฉันอย่า
นี่ไม่โดนหรอกนี่ร้องเพลง เพลงคือความรักความรักก็คือเพลงเพลงคือเสรีภาพ
นี่โอ้โหโดนโอ้โห ชิบหายแล้วนี่ขนาดกูปรับนะเนี่ยนี่ขนาดกูปรับเลยเดี๋ยวโอ้โหดูดิ
ดูดิ
นะครับนี่แหละที่ผมต้องการนะครับ Boyfriend โอ้ต้องใช้พลังอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ Boyfriend บอก
ดีใจแล้วที่ได้อยู่โลกนี้โลกแท็บฉันได้ใช้พลังร้องเพลงอย่างแท้จริงนะครับนะ
ดีกว่าไปอยู่People Playground People Playground คือแม่งเดินง้อๆนะครับนะไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาละครับต่อมาผมคิดว่า Boyfriend ควรเจอกับตัวละครที่โหดบ้างแล้วแหละนะครับตะกี้เจอแต่ตัวกากๆนะครับ Boyfriend ว่า
ได้เลย ฉันจะร้องเพลงให้เจ้าเองเจ้าชื่ออะไร
ข้าคือรีวาย
โอเคได้เลยรีวายฉันจะร้องเพลงให้ฟังนะ เราจะทำตามสัญญาเราขอเวลาโอ้ย
เอายังไงจังหวะนี้รีวาย
โอ้จำจอฉันไม่ทันหรอกเฮ้ยไอ้หมอนี่มันเก่งเว้ยเฮ้ยมันร้องเพลงออกมาเป็นไฟได้ด้วย แต่รีวายบอกว่าเรื่องนี้สบายนะครับนะโหดูธนูยิงไม่โดนรีวาย
สักนัดนะครับเพราะว่ารีวายแม่งสายตาไว
เฉียบคมมากปั๊บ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 เอาเลยเว้ยรีวายครับจะสู้ได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้โอ้โหแต่รีวายจับตัวยากมากนะครับเพราะว่ารีวายนะครับนะ เจอแต่ตัวปลอมมันนะครับนี่ตัวจริงไม่รู้อยู่ไหนนะครับนะ
นี่โอ้โห Boyfriend แม่งมาอยู่ในโลก TABS แม่งโคตรป่วนประสาทเลยนะครับนะอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะครับจากที่สร้างมานะครับแต่บอกเลยว่า Boyfriend แม่งฆ่ารีวายได้ด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะร้องเพลงคสช.ชอบไหมล่ะ
เอาละต่อมาเจอกับสัตว์เลี้ยงไอ้ข่อย ข้าคือพระราชาแห่งมังกร
นี่พระราชาแห่งมังกรเหรอคือฉันจะร้องเพลงให้แกฟัง
โอ้ได้เลยร้องเพลงให้ฉันฟังสิโอ้โหโอ้โหเสียงแกไพเราะจริงๆเลยเฮ้อฟังแล้วแสบดากโอ้โหโอ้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 โห
เอาเลยเว้ยนะครับนะ Boyfriend ก็ให้แต่ความรักคือ Boyfriend มันไม่ได้ฆ่าคนนะถ้าสังเกตดีๆนะครับมันให้แต่ความรัก จนคนคนนั้นนะครับได้รับความรักมากเกินไปก็เลยตายอันนี้กำลังแถอยู่นะครับนะ ผมไม่อยากให้ Boyfriend เป็นศัตรูที่แบบ เป็นแบบศัตรูที่แบบสายฆ่าผมอยากให้เป็นแบบว่า ที่แบบมุ่งให้แต่ความรักนะครับ Boyfriend นะครับนะ
ฉันให้แต่ความรักคนนี่แน่นี่แน่
โอ้ให้แต่ความรักแต่ทำไมกูรู้สึกว่าความรักของฉันเปี่ยมล้นจนใกล้จะตายแล้วเนี่ยแหะตายนะครับ Boyfriend ไม่ใช่ Boyfriend ตายนะหมายถึงว่าไอ้มังกรนะครับขนาดมังกรราชามังกรสี่ธาตุยังตายนะครับนะ ดินน้ำลมไฟอ่ะมังกรตัวเนี้ยนะครับแม่งแพ้ Boyfriend นะดูดิดูดิแม่งโคตรปวดเลยนะครับนะ
เอาละผมว่ามันจะมากเกินไปแล้วต้องเจอกับนี่นาจาเอาปิงจัดการมันโอ้โหไฟกับน้ำแข็งนะครับร่วมมือกันเจอกับโอ้โห Boyfriend เฮ้ยมันหายไปแล้วเฮ้ยมันไปไหนของมันวะย้อนกลับไปนะครับ มาแล้วนะครับ
Boyfriend สบายแต่ที่จริงเอาเข้าจริงๆนะผมไม่ควรที่จะเอาแยกเอ้ยไม่ควรเอา warp นะใช่ไหม มันดูไม่สมจริงเอ้าตายนะครับนะผมก็ว่าแล้วแหละว่ามันต้องตายนะครับเพราะว่า2ตัวละครนี้มันโหดมากๆเลยนะครับนะเอามาลุม Boyfriend อีกต่างหาก Boyfriend ก็ไม่ได้เป็นตัว unit ที่เก่งที่สุดอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น Boyfriend ก็
ตาย ตายเลยไม่น่าเล่นเลย
เอาละครับต่อมาลองให้เจอมังกี้คิงนะครับมังกี้คิงนี่ก็ warp ได้นะครับบอกไว้ก่อนฟิวอ๋อรู้เว้ยต่างคนต่าง warp
โอ้ย warp ไม่เจอฉันจะร้องเพลงให้เจ้าฟังนะ
โอ้โหมังกี้คิงบอกกูไม่ฟังเพลงเว้ยฉันไม่ชอบฟังเพลงฉันร้องเพลงแต่เพลงเดียวก็คือมงมงมงมูซื้อนี่
นะครับนะ ต่อมาลองเจนอสดูนะครับตัวละครที่ตีโหดที่สุดระยะประชิดนะครับนะบอกเลยว่ามาดิมาดิตีโหดระยะประชิดนี่ไง Boyfriend จะร้องเพลงเตี่ยอะไรเล่านะครับนะเพลง ตาย
เอาละต่อมาเราจะจบคลิปไม่ได้ถ้าไม่เจอปอบผีฟ้าโหจะเอาพลังข้าไปปล่อยความรักไอ้หน้าโง่ตัวนั้นเหรอข้าไม่เชื่อหรอกระเบิดตัวโอ้โห
กล้องกูสั่นเลยทีเดียวนะครับ Boyfriend บอก
ไม่ปิวหรอกฉันน้ำหนักต้อง48 กิโลกรัม
โอ้ยโดนทุบเป็นไงล่ะมึงนี่นะผมบอกเลยว่าโหดขนาดไหนมึงก็ต้องเจอกับปอบผีฟ้านะครับนะถึงว่ามึงจะโหดจริงนะครับมึงต้องเจอกับตัวนี้ก่อนนะฮะ
เอาละนี่คือซูเปอร์ฮีโร่ของเกม TABS คอยพุ่งไปแล้วเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังใหม่นะไอ้นี่มันเร็วจริงๆโอ้โห
เป็นไงล่ะ Boyfriend กูแอะตายนะครับนะโดนต่อยปิวนะครับเราต้องยอมรับนะครับว่า ตัวละครที่สร้างมาบางตัวมันก็ไม่ควรที่จะเก่งเวอร์วังทุกตัวนะครับนะอย่างเช่น Boyfriend
ตายเลยฉันแค่ร้องเพลงให้ฟังนะ
เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพโอ้โหนกยักษ์เทอระเบิดนะครับนะกินเนื้อแม่งเลยนะครับนะแล้วก็ engineer นะครับของเผ่ามนุษย์อวกาศนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเทอระเบิดนะครับนะแดกแม่งเลยอยากกินเนื้อมันนี่
ฉันร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน
อ้าวร้องเพลงเตียบเดียวร้องทีกูปิวเลย
เฮ้มันคือความสามารถฉันน่ะ
แยกร่างนะครับ Boyfriend แยกร่างแล้วเอาเลยเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับ barrier นี่เป็นไงล่ะสร้าง barrier เอ้ย เฮ้ยตะกี้คือมันคืออะไรมันคือ barrier ที่ผลักพวกนี้หรือว่าเป็นลมที่ Boyfriend ปล่อยออกไปวะนะครับนะดูดินะครับนะตะกี้เหมือนตอนนี้มันสร้าง barrier พอดีแล้วมันก็ปลิวออกมาเลยนะครับไอ้พวกนกเทอร์เบิร์ดนะครับนะนี่แต่ Boyfriend บอก
จะร้องเพลงให้ฟัง เพลงคือเสรีภาพ
โอ้เสรีภาพเตี๋ยมึงดิแล้วทำไมพวกกูตายวะเนี่ยว้าเสรีภาพอะไรมึงนะครับนี่ผมบอกเลยว่านะครับไอ้พวกนี้ไม่รู้จะสู้ Boyfriend หรือเปล่านะดูดิดูดิดูดินะครับพวกนกแม่งปลิวไปโอ้โหแบบเหมือนโดนผลักเล่นนะดูดิอ้าวโอ้โอ้โอ้จับไอ้ Boyfriend ให้ได้ทุกคนเราจะกินเนื้อมันอย่างช้าๆอย่าให้กูจับมึงได้นะ Boyfriend บอก
ไม่มีทางหรอกเธอจะร้องเพลงให้แกหนวกหูหูแตกไปเลย
นะครับนะนี่เอาดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะไปจัดการ engineer ของเผ่ามนุษย์อวกาศเรียบร้อยนะครับตายนะครับนะเจอดูดิลูกศร3นัดนะครับนะแห่งความรักนะครับนะเรียบร้อย นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับกับการเล่นอัลเฟนเอ้ยไม่ใช่ Boyfriend นะครับอันเฟนเตี่ยมนี่นะครับนะเอาละโอ้โหนะครับนะทาเคชิกูไปยิงอันนี้ได้ไงทาเคชิบอกโอ้แกใส่หมวกเหมือนฉันเลยเฮ้ย Boyfriend บอก
ไม่เหมือนกัน ฉันใส่หมวกเก๋กว่า
นะครับโอ้ Boyfriend บอกโอ้นะครับนะอะไรของมึงเนี่ยทาคาชิบอกนะ นะครับนี่เรียบร้อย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 ตะกี้รู้สึกว่าเหมือนมี Star Platinum นะโจทาโร่อยู่นะครับนะแต่ตอนนี้โจทาโร่ก็อยู่ไหนแล้วเนี่ยนะครับนะโจทาโร่เหมือนจะโดนร้องเพลงกรอกหูอยู่นะครับนะจาก Boyfriend ดูดิดูคลื่นลมคลื่นเสียงมันดินะครับกูบอกเลยใครอยู่แถวนั้นหูมึงแตกนะครับนะนี่เอาดิเอาเครื่องกูแหลกแล้วเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมตัดฉากเลยแล้วกันโอ้โหสายฟ้าใครวะเนี่ยนะครับขอจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับในการเล่น Boyfriend นะครับนะผมจะไม่เล่นต่อแล้วเพราะว่ามันแหลกสุดๆนะครับบ๊ายบายฝันดีจุ๊บๆอย่าติดโควิดล่ะ